สบายดีพี่น้องพงไปสุขุสุขคนนะครับมื้อนี้ก็พาแขกพี่น้องไปงานแต่งพี่น้องเอ้ย ไปงานขอเมีย นะครับ โอ้เดี๋ยวให้เพิ่นพาอาจารย์เพิ่นกดเงินก่อน ไปจะไดอัน <laughs> ผมขี่ไว้โพดบ่หรือว่าจะได
พอดีพอดี
พอดีเนาะ
พอดีเสียวจักรยานอยู่
โอ้น้ำนี่คือบ่กองเอาไว้ข้างนึงเลยจะได้มีมองนั่งหลายๆฮะเอาแบบนี้บ่สะดวกแล้วบ่
เออสะดวกแล้วนะ
ฮะอยากกินกระจกกินรถเด้อ
โอ้ยเจ็บขา
เออโหเพลงกับมีฟังได้นะเปิดเพลงฟังก็ได้เด้อโกโกไล
เปิดบ่เป็น
<laughs> นี่นะพระอาจารย์กดเงินโอ้ เอ ที เอ็ม ฟังอันอันนี้กดได้ไหมของไทยเรากดได้ไหม
ได้แต่บางตู้ก็บ่ได้เด้เพราะเคยเคยกดอยู่ อันกดอยู่อันมหาชัยน่ะกดบ่ได้แต่ว่าหม้องอื่นกดได้อยู่
ว่าเฮาสิฮู้ได้จังได๋ว่ากดเท่าใดเท่าใดมันสิบอกเป็นกีบแม่นบ่ สิกดจัก
แสนเป็นล้าน
เป็นแสนเป็นล้าน อ๋อ นี่พี่น้องเอ้ย อันอีกไกลอยู่บ่ครับมองสิไปนี่
เออได้กลับคืน
อ๋อกลับไปพุ่นบ่ โอ้ มาพาพระอาจารย์นะ ครูบาเพิ่นกดเงินพี่น้องเอ้ย อันนี้น่าจะเป็นธนาคารแห่งประเทศพี่น้อง ธนาคารใหญ่เด้เนาะ นะธนาคารใหญ่พี่น้อง แวะมากดเงิน เออเอา โอ้ภูเขาเนาะหลายเนาะแถวนี้เนาะโอ้เบิ่งหุ่นพี่น้องเอ้ยสูง
เรามีแต่ภูเขาแล้ว
มีแต่ภูเขาบ้านเฮาคือบ่มีแบบนี้เนาะ บ่มีพอหน่วยเลยเด้ภูเขานะ มีแต่ทุ่งนา เห็น
ขึ้นไปพุ่นเองเต็กมีแต่ภูเขาเลย
บ่อาสิไปเฮาสิไปเนี่ย โอ้มีแต่ภูเขาล้วนๆ พี่น้อง เราแวะมาธนาคารพี่น้องนี่ ธนาคาร ต่างประเทศลาวฮะ ผมอ่านได้แบบนี้ได้พี่น้องเอ้ย ก็เบื้องต้นรถคันนี้นะครับก็ไม่ได้รั่วแล้วนะ เอฟ ซี ไม่มีน้ำหยดไม่มีน้ำไหล นะครับ นี่ไม่มีน้ำหยดนะพี่น้องก็ น่าจะไม่มีปัญหาอะไร นะครับ เครื่องก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากมาย อันนี้ก็จะ อ่าเราไปงานแต่งน้องชายของนะครับพระอาจารย์หรือท่านเจ้าอาวาสในน้องชายของท่านเจ้าอาวาสนะแต่งงานนะครับพระอาจารย์ก็เลยนะครับพาพวกเราไปด้วยใน เอฟ ซี แล้วก็ขากลับก็จะแวะดูจุดที่จะช่วยเหลือเบื้องต้น หรือว่าจุดสถานที่ท่องเที่ยวผมว่าไม่รู้นะพระอาจารย์จะพาแวะไหนนะครับเพราะฉะนั้นก็วันนี้นะมากับท่านเจ้าวาดที่อยู่ประเทศลาวใน เอฟ ซี นะครับก็มากับคนในพื้นที่เต็มคันรถเลยเนาะเนี่ยผมก็ถือว่าโชคดีนะที่มีคนรู้จักนะพี่น้องแล้วก็มีคนในพื้นที่ไปไหนมาไหนกับเราตลอดเพราะฉะนั้นเวลาเราซ่อมรถหรืออะไรเห็นไหมสังเกตดูว่าซ่อมรถร้อยเดียว เอฟ ซี เปลี่ยนท่อสายยางสายที่มันต่อเข้าเครื่องนะครับสายหม้อน้ำนะ เอฟ ซี ร้อยเดียวพี่น้องถ้าเป็นบ้านเรานี่มันพันสองพันไม่อยู่เลยพี่น้องเอ้ยนะครับแต่ว่าที่นี่นี่ร้อยเดียวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าพระอาจารย์พระอาจารย์ไปด้วยแล้วก็คนในพื้นที่เป็นคนบอกให้มาซ่อมร้านนี้นะแล้วก็แม่แม่บอกให้มาซ่อมร้านนี้ผมก็เลยได้ราคาที่ถูกพี่น้องเขาคิดแค่ค่าอะไรเขาไม่ได้คิดเงินค่าแรงค่าอะไรเลยพี่น้องเอ้ยนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นบุญวาสนาเนาะเป็นโชคดีสุดๆนะที่มีพี่น้องฝั่งลาวนะครับต้อนรับอย่างดีพี่น้องเอ้ยนะครับตอนนี้ผมก็เริ่มสิปวดเหี่ยวแล้วล่ะไปจอทางใดนะธนาคารนี่สิมีหมองเหี่ยวเด้อบ่นะพระอาจารย์เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยไปต่อได้ปะนี่ไปต่อพี่น้องเอ้ยโอเคครับผมกะฝากไว้ซ้ำนี่